บทที่ยี่สิบเอ็ด ขุมนรกในแดนดิน ในคุกมืดปราสาทดำ จูเชียงกระแทกกายนั่งเป็นเวลานาน สายตาเริ่มคุ้นเคยกับความมืด เห็นสภาพรอบกายได้อย่างเลือนราง นี่เป็นคุกกักขังที่ก่อจากศิลาทุกๆด้าน กระทั่งประตูหน้าต่างก็ไม่มี ฉับพลันนั้นริมโซได้ยินเสียงครวญครางดังเบาๆ คล้ายกับเพิ่งฟื้นตื่นจากการสลบสลายเปล่งเสียงครางออกมาอย่างอ่อนล้าระหวย จูเชียงฉุกใจได้คิด ในคุกมืดที่มีเห็นแสงเดือนแสงตะวันเช่นนี้ หรือยังมีคนอื่นอยู่ ขณะครุ่นคิดได้เพ่งสายตาสอดสายในความมืด พบว่าที่มุมห้องคล้ายกับมีเงาดำสองกลุ่ม จูเชียงจึงค่อยๆเคลื่อนกายไป เมื่อเข้าใกล้ เห็นเป็นคนสองคนนอนขดกายอยู่ จูเชียงส่งเสียงกล่าวว่า สหายเป็นใคร หนึ่งในสองเงาดำขยับเคลื่อนกายเล็กน้อยกล่าวเสียงแผ่วเบาว่าอาตมาโง่เหลงจื้อ อะไร เป็นโง่เหลงจื้อผู้อาวุโส อย่างนั้นอีกท่านหนึ่งคือ เป็นเทียนเฮียงจื้อ ความตื่นตระหนกของจูเจียงใหญ่หลวงสุดประมาณ หลวงจีนโง่เหลงจื้อกับนักพรตเทียนเฮียงจื้อ เป็นสองในสามเทพแห่งบุริมคราก่อนยังเคยยื่นมือช่วยชีวิตตนจากพวกเนตรเทพพยดาแห่งตงกือ คาดไม่ถึงว่ากลับเป็นเฉลยในคุกมืดร่วมกับตน ได้ยินโง่เหลงจื้อกล่าวว่าท่านเป็นใคร ผู้อาวุโสทั้งสองเมื่อคราก่อนเคยช่วยกำจัดนักสู้ดำสี่คนให้กับผู้เยาว์ อ้อ เป็นท่านนั่นเอง ผู้อาวุโสทั้งสองไฉนตกเข้ามาในที่นี้ นี่เป็นสถานที่ใดผู้อาวุโสไม่ทราบว่านี่เป็นสถานที่ใดหรือ นี่เป็นคุกกักขังเฉลยของปราสาทดำ โอ้ ปราสาทดำ โปรดประทานบอกเหตุการณ์ที่ผ่านมาต่อผู้เยาว์ด้วย หลวงจีนโง่เหลงจื้อเงียบงันชั่วครู่ พลันกล่าวเสียงอันพลุ่งพล่าน ปุรสกน้อย หากท่านมีชีวิตรอดจากที่นี้ไป จะยินยอมกระทำเรื่องหนึ่งให้กับอาตมาหรือไม่ จูเชียงกล่าวโดยมิขบคิดว่ายินดีเพียงแต่ความหวังคิดหนีรอดไปเลื่อนลอยยิ่งนัก พุทธองค์โปรดเมตตาแผ่บารมีศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประสกน้อยหนีรอดไปได้เถอะ บัดนี้อาตมาจะเล่าเรื่องราวต่อท่านก่อน เชิญประธานบอกเล่า ไม่นานมานี้วงพวกนักเลงพลันร่ำลือว่าอาตมากับเทียนเฮียงจื้อเดินทางสู่ประเทศไต้หลี ทั้งที่ปราศจากกวนอิมมรกตและได้ครอบครองกลองยกคัมภีร์ทองเป็นสมบัติ จูเชียงเจเต้นระทึกตนรับทราบเรื่องเกี่ยวกับกลองยกคัมภีร์ทองอีกแล้วจึงเงี่ยหูฟังอย่างจดจ่อได้ยินโง่เล่งจือกล่าวว่าแต่ความจริงหามีเรื่องดังกล่าวไม่และเนื่องเพราะคำร่ำลือทำให้เป็นชนวนเพศภัยอาตมากับเทียนเฮียงจื้อล้วนถูกคนคลุมหน้าชุดดำผู้หนึ่งทำร้าย คนคลุมหน้าชุดดำเป็นใครหรือขณะเกิดเหตุอาตมายังไม่ทราบศักดิ์ศรีคนคลุมหน้าแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วมันคือประมุขปราสาทดำนั่นเองประมุขปราสาทดำมีพลังฝีมือสูงล้ำสักปานใดหรือไม่อาจวัดคำนวณได้ อ้ออาศัยพลังการฝึกปรือของผู้อาวุโสทั้งสองหรือยังไม่อาจถูกแล้วอาตมากับเทียนเฮียงจื่อไม่อาจรับมือประมุขปราสาทดำครบสิบกระบวนท่าก็พลาดพลั้งถูกฆ่ากลุ่ม จูเชียงตื่นตระหนกเป็นยิ่งนักคำบอกเล่าของง่อเลียงจื่อหากเล่าลือในวงนักเลงก็ต้องก่อเกิดมรสุมปั่นป่วนแน่นอนคาดไม่ถึงว่าประมุขปราสาทดำจะมีพลังฝีมือสูงส่งปานนี้เหลียวมองนักพรตเทียนเฮียงจื่อที่ถอดกายแน่นิ่งอยู่ด้านข้างถามว่าผู้อาวุโสเทียนเฮียงไฉนมิได้ขยับเคลื่อนไหวเลยงอเลงจือกล่าวเสียงหวนโหยว่าเทียนเฮียงจื่อใกล้จะดับสูญแล้ว อะไรไม่มีทางช่วยเหลือเลยหรืออาตมากับเทียนเฮียงจื่อถูกทำลายพลังฝีมือแต่แรกได้รับทันทรมานเคี่ยวเข็นนานาประการ จูเชียงคบเคี่ยวเขียวฟันกล่าวว่าผู้เยาว์หากไม่ตายต้องใช้เลือดล้างปราสาทดำโง่เลงจื้อรำพึงขึ้น โอมณีตัสสะผิดพลาดเพียงชั่ววูบผลกรรมตามสนองพวกอาตมามีบาปมหันต์สมควรตายแล้ว ผู้อาวุโสคิดใช้สอยผู้เยาว์ในเรื่องใดหากประสบน้อยออกจากที่คุมขังได้ ให้สอหาร่องรอยของคงจื้อจนพบผ่านผู้อาวุโสหมายถึงผู้นำของสามเทพแห่งบุริมเรืองมีผิดอาตมากับเทียนเฮียงจื้อแม้ถูกยกขึ้นเคียงขนานกับประสบคงคงจื้อแต่ทั้งด้านวิชาฝีมือและสติปัญญาไม่อาจเทียบเทียมประสบคงคงจื้อแม้สักน้อยนิดขอให้ฝากบอกกับประสบคงคงจื้อว่าอาตมากับเทียนเฮียงจื้อได้รับผลจากกรรมที่ก่อไว้แล้วผู้อาวุโสที่แท้กระทำผิดในเรื่องใดหรืออาตมาละอายต่อการบอกจากปากไปประสบคงคงจื้อยอมบอกเล่าต่อท่านเองและฝากคำกำชับของอาตมาไปยังประสบคงคงจื้อด้วยภาระเสาะแสวงอัจฉริยะรุ่นหลังขอมอบเป็นหน้าที่ของคงจื้อเพียงผู้เดียวจูเชียงพงกศีรษะจากนั้นกล่าวว่าขอเพียงผู้เยาว์มีชีวิตรอดไป ต้องถ่ายทอดวาจาผู้อาวุโสต่อคงคงจื้อแน่นอนเพียงเกรงว่าอยากจะกระทำได้ดังปณิธานหรือประมุขปราสาทดำสั่งประหารท่านแล้วหรือมิผิดและผู้เยาว์ยังถูกอสูรคุ้มคลั่งในสิบแปดอสูรฟ้าใช้ลมปราณมหาการทำร้ายโอ้ลมปราณมหาการประสกน้อยกับวิธีรักษาผู้ถูกลมปราณชนิดนี้ทำร้ายคงคงจื้อมีหนทางกระทำได้จูเฉียงเงียบงันไม่ส่งเสียงตนมีชีวิตอีกไม่กี่ชั่วยามจะต้องถูกประหารแล้วแม้ว่าคงคงจื้อสามารถรักษาอาการบาดเจ็บที่ถูกลมปราณมหาการทำร้ายจริงแต่จะมีประโยชน์ใดกัน ในยามนั้นเบื้องบนศีรษะแว่วเสียงคลืนคลั่นอีกครางอเลงจื้อกล่าวว่าพวกมันส่งอาหารมาแล้ว และเห็นช่องกลมบนเพดานเลื่อนออกอย่างแช่มช้าจูเฉียงอาศัยแสงสว่างที่สาดลอดมารำไร เห็นได้ว่างอเลงจื้อที่ข้างกายมีสภาพอเนจอนาสุดจะทนดูมีมีบุคลิกอันสูงสง่า ดุจดังปีศาจที่ผ่านทันทรมานมาในขุมนรก เหลียวมองเทียนเฮียงจื้ออดสลดหดหูไม่ได้นักพรตชราผู้มีเกียรติภูมิเลื่องลือยามนี้ลมหายใจรวยเรียนแทบขาดห่วงชุดนักพรตแปดเปื้อนด้วยคราบโลหิตเกรอะกรังดูท่าทีห่างจากกำหนดดับสูญไม่นานนักยามนั้นตะกร้าใบหนึ่งถูกหย่อนลงมาจากช่องกลม ในตะกร้ามีซาลาเปาสามใบกับน้ำเหยือกหนึ่งงอเหลงจือเอื้อมมือหยิบมาคืนเหยือกเปล่าไปจากนั้นตะกร้าถูกชักขึ้นไปในคุกกักขังคืนสู่ความมืดมิดเช่นการก่อนจูเชียงเบ่งตาแทบฉีกขาดกล่าวว่านี่เป็นขุมนรกในแดนดินชัดๆง่อเหลงจือทอดถอนหายใจกล่าวว่า เออพวกเรากลับยินดีตกตายให้หมดจดแทนที่ต้องทนรับสภาพอย่างนี้แต่ตอนนี้ประสกน้อยควรรับประทานอาหารบ้างผู้เยาว์ไม่รู้สึกหิวทันใดมุมหนึ่งของคุกศิลาแววเสียงเจ้าก้วงแซ่ลิมนั้นดังมาว่าบุรุษหนุ่มมาทางด้านนี้จูเชียงจุกใจได้คิดชาเท้าเข้าหาแต่เมื่อพบเห็นเงาร่างผู้คนคาดว่าซุ้มเสียงฝ่ายตรงข้ามถ่ายทอดเข้ามาด้วยเครื่องกลไกพิเศษจึงถามไป เรื่องอันใดหรือเรามีวาจาคิดถามท่านอยู่หลายประโยคเมื่อครู่ยังสอบปากคำไม่เพียงพอหรือหาไม่ได้นี่เป็นคำถามส่วนตัวคำถามส่วนตัวหรือไม่ผิดท่านถามมาเถอะท่านบอกว่าไม่รู้จักท่ากระบี่เดียวล่าวิญญาณความจริงเป็นเช่นนั้นหรือจูเฉียงงงันไปวูบฝ่ายตรงข้ามชนายถามปัญหานี้ซ้ำสองปากได้ตอบไป ข้าพเจ้ายืนกรานคำตอบเดิมเราขอถามเป็นการส่วนตัวท่านยังไม่ยอมตอบตามความสัตย์เลยจูเชียงพาเงียบงันไม่ตอบคำลิมจ้องกวงพลันกล่าวอีกหากเรามีเงื่อนไขผนวกด้วยเราจูเชียงใจสั่นระริกบัณฑิตกลางคนนี้ไฉนรุ่มร้อนใคร่ทราบเพลงกระบี่ของตนคือเพลงกระบี่เดี่ยวล่าวิญญาณหรือไม่มันมีศักดิ์เป็นจ้งก้วงปราสาทดำ พ้นได้เสียส่วนตัวมีข้อผูกพันกับประมุขปราสาทดำตอนนี้ตนกลายเป็นลูกแกะรอคมดาบความเป็นความตายตกอยู่ในเงื้อมมือฝ่ายตรงข้ามมีสิทธิ์เสนอเงื่อนไขใดๆขณะคบคิดกล่าวอย่างเย็นชาไปเงื่อนไขอันใดหรือท่านต้องการมีชีวิตสืบต่อไปหรือไม่ย่อมต้องการแน่นอนนี่เป็นความรู้สึกของปุถุชนอย่างนั้นเราเสนอเงื่อนไขนี้ต่อท่านแลกเปลี่ยนกับคำตอบที่ว่าท่านรู้จักท่ากระบี่เดี่ยวล่าวิญญาณหรือไม่ท่านเห็นเป็นอย่างไรจูเชียงต้องขบคิดอย่างรวดเร็วนี่นะเป็นข้อเสนออันเย้ายวนใจแต่เกรงว่าฝ่ายตรงข้ามจะใช้ข้อนี้เป็นเหยื่อล่อลวงถามความจริงจากตนรอจนทราบชัดว่าตนเรียนรู้ท่ากระบี่เดี่ยวล่าวิญญาณของบิดาจูเม้งส่ง คงลงมือฆ่าตนเป็นการขุดรากถอนโคนแน่นอนดังนั้นจึงกล่าวว่าอภัยที่ข้าพเจ้าทำตามคำสั่งมิได้บุรุษหนุ่มเงื่อนไขปลดปล่อยท่านไปนี้หาใช่หลุมพรางกับดักและหาใช่วาจาหลอกอาจจะใช่ไม่นี่เป็นความจริงเราขอเอาเกียรติเป็นประกันจูเคียงลอกหัวร่อเย้ยหยันกิตติภูมิของมันมีคุณค่าราคาใดวาจาเยี่ยงนี้กระทั่งทารกอมมือยังไม่ถูกหลอกลวงจนหลงเชื่อจึงกล่าวอย่างหมดเยื่อใยข้าพเจ้ายินยอมก้มหน้ารับลิขิตของฟ้าดินหมายความว่าการตกลงของพวกเราไม่สำเร็จเลยมิผิดท่านคงทราบแล้วว่าพิธีประหารท่านในวันพรุ่งนี้เราเป็นผู้ควบคุมให้ดำเนินไปโดยเรียบร้อยจูเจียงแค่นหัวเราะอย่างเย็นชาถือเป็นคำตอบลิมจ้องกวงอึ้งไปชั่วขณะจึงกล่าวว่าท่านค่อยๆขบคิดดูเถอะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าก่อนฟ้าสางท่านสามารถเปลี่ยนความตั้งใจได้สุมเสียงพลันเงียบหายดูท่าได้จากไปแล้วซึ่งพฤติการของมันชวนให้เคลือบแคลงสงสัยมิน้อยจูเชียงกระแทกกายนั่งพิงผนังความแค้นเพลิงอาฆาตอัดแน่นสุมอกกดดันจนแทบคลุ้มคลั่งไปสันนิษฐานจากเบาะแสที่มีอยู่ปราสาทดำคือศัตรูคู่แค้นแน่แล้วแต่ตอนกลับกลายเป็นเนื้อบนเขียงของฝ่ายตรงข้ามกำลังจะเชือดเฉือนในเวลาข้างหน้างอเลนจื้อที่อีกมุมหนึ่งพลันส่งเสียงขึ้นว่าประสกน้อยผู้กล่าววาจาเมื่อครู่เป็นใครจ้งก้วงของปราสาทดำประสกน้อยเทียนเฮียงจื้อดับสูญแล้วจูเฉียงสถานทั้งร่างลุกขึ้นตรงเข้าไป กล่าวเสียงสั่นละริกเทียนเฮียงผู้โสตายแล้วหรือมิผิดเพิ่งสิ้นใจไปเอง แม้ว่านี่เป็นผลสุดท้ายที่คาดหมายอยู่ก่อนแต่หนึ่งในสามเทพแห่งบุริมกลับมีบั้นปลายเช่นนี้นับเป็นที่น่าสะทกสะท้านจูเชียงคุกเข่าลงกราบศพอย่างเงียบงันทั้งนี้เพราะผู้ตายเคยมีพระคุณต่อตนมาครั้งหนึ่ง ในคุกศิลาอันมืดมิดมีคนครึ่งเป็นครึ่งตายผู้หนึ่งคนสูญเสียกำลังภายในผู้หนึ่งกับซากศพอีกซากหนึ่งบรรยากาศยิ่งสยดสยองสะเทือนขวัญจูเชียงทั้งคับแค้นทั้งรันทดอดใช้มือทุบกระหน่ำผนังมิได้แพ้ร้องสุดเสียงว่ามีคนตายแล้วเสียงร้องนี้กลับมีปฏิกิริยาตอบโต้ในเสียงดังครืนครันบนผนังปรากฏประตูบานหนึ่งเลื่อนออกแสงสว่างอันซีดจางสาดส่องเข้ามาบันไดศิลาแถวหนึ่งทอดขึ้นสู่เบื้องบนแสดงคุกมืดนี้ก็สร้างอยู่ในใต้ดินบุรุษเสื้อดำสองคนสาวเท้าเข้ามาหนึ่งในสองกล่าวว่าแพ้ร้องไปใหญ่จูเชียงคบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่ามีคนตายไปแล้วผู้ใดนักพรตรูปนั้นบุรุษเสื้อดำอีกคนสะอึกกายไปตรวจชีพจรข้อมือของเทียนเฮียงจือกล่าวเสียงเย็นเยียบว่าตายได้กลับหมดจดกว่ามีอันใดน่าแตกตื่นโง่สาท่านไปเรียนจงก้วง จบบทที่ยี่สิบเอ็ด